เท้าเปื้อนล้างง่าย แต่ใจเปื้อนล้างยาก เท้าเปื้อนล้างไม่ยาก เอาน้ำราด เอามือเท้าหรือผ้าถูๆแล้วราดน้ำอีกหน่อย ความสกปรกก็หลุดหายไป เท้าสะอาดได้เหมือนเดิม ใจเปื้อนหมายถึงใจไม่สะอาด คือขุ่นมัวล้างออกยาก เมื่อใจขุ่นมัว เราก็รู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจ ใจขุ่นมัวเป็นไปในเรื่องความโกรธ เกลียด อยากได้ เศร้าโศก กังวล และฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ เรื่องขุ่นใจเหล่านี้ แม้เราตั้งใจว่า ไม่คิดไม่คิด ไม่เอาไม่เอา มันหยุดรบกวนเรานิดเดียว แล้วก็ผุดขึ้นมาอีก ตามรังควานเราเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปี การล้างใจเปื้อนต้องเข้าใจธรรมชาติ กลไกของใจเรา แล้วเพียรฝึกกำจัดขยะในใจออกไป จนมีความชำนาญในการชำระล้างจิตใจ ซึ่งทุกคนทำได้ถ้าจริงใจจะทำ โปรดศึกษาต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม